สวัสดีครับอยู่ผมไทเกอร์นะครับในเกม Dirty Bomb นะครับวันนี้ผมจะมาเป็นไกด์นำทางให้นะครับในการศึกษาส่วนต่างๆของ Dirty สำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่ามือเก่าก็ข้ามไปได้ส่วนมือใหม่ที่อยากจะเล่นก็ลองมาเล่นดูนะครับเป็นเกมฟรีจาก Steam นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์ลิงก์ข้อมูลเกมไว้ด้านล่างนะครับ มาครับอันดับแรกเราจะอยู่ในหน้า Home นะครับหน้า Home หน้า Home จะมีการบอกสถานะของ mission นะครับแล้วก็ข่าวสารที่อัปเดตแล้วก็เพื่อนที่เล่นอยู่แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ของเราเลเวลของเราแล้วก็เงินของเราและการตั้งค่ากับออกเกมแล้วก็ community ที่ออนไลน์ใน Steam นะครับ อันดับแรกเลยก็คือมาดูหน้าของ ข่าวสารดีกว่าข่าวสารอยู่ตรงนี้นะครับข่าวสารเป็นการอัปเดตนะครับว่ามีข่าว merc อะไรเคสอะไรใหม่มั่งการ์ดแจกฟรีไหมหรือเปล่า กิจกรรมเล่นอะไรก็ว่ากันไปก็อ่านแล้วก็มีการปรับตัวละครหรือเปล่ามาดูว่าเขาปรับตัวละครหรือเปล่า loadout ว่ามีกิจกรรมอะไรมั่งก็ว่ากันไป แล้วมี mission กับ mission นะครับ mission เนี่ยก็คืออย่างเช่น mission อย่างผมเนี่ยคือ Earth สี่พัน เก็บ สี่พันห้าร้อย อี พี จาก game mode นะครับโดยใช้ proxy อยู่ในกลุ่มเกมเออ loadout ของเรา ขอแค่มี proxy อยู่ใน loadout แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับแต่ว่าเก็บ อี พี จาก game mode นะครับโดยที่มี proxy อยู่ใน loadout ของเราอันนี้เหมือนกันครับคีระอยู่ในต้องคีระอยู่ใน loadout แล้วก็เก็บแต้มรวม หมื่นห้าพัน ครับแล้วก็เก็บ game mode แล้วก็จะมีอาจจะมีบางอันจะเป็นซับ support ครับเล่นตัวนี้เพื่อ support เล่นตัวนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ศึกษากันได้ไม่เข้าใจถามผมได้นะครับส่วนเพื่อนจะเล่นเราสามารถจอยได้ทันทีนะแต่ว่า มีข้อมูลบอกนะว่าเล่นทีมเท่าไหร่ ชื่ออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าผมยังไม่เข้าไป เป็นไกด์นำทางก่อน แล้วก็การเล่นนะครับเรากด play เพื่อมาดูว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างคือ rank match เนี่ยเป็นการอัพ rank นะครับอัพ rank ก็คือเนี่ยเราจะได้ rank นี้มาแต่ว่าต้องเล่น rank match ก่อนซึ่งผมยังไม่ได้เล่นเลยผมเล่นจนเวลยี่สิบสามแล้วยังไม่ได้เล่น rank match เลยแล้วก็มา quick join นะครับ quick join จะมี ให้เรา อยู่สี่หัวข้อย่อยคือ rank match ก็คือแบบเมื่อกี้แต่ว่าเขาปิดปรับปรุงอยู่แล้วก็มี อ่า private นะครับ private match ก็สร้างทีมเล่นงานกับเพื่อน สี่ สี่ ห้า ห้า อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ server browser นะครับก็คือเราหาห้องจากนี้เลย fix ตายตัวได้ครับ ping เท่าไหร่เล่นโหมดไหน เซิร์ฟเวอร์อะไรก็ fix ชื่อเซิร์ฟเวอร์นี่ผมให้ fix เลยนะว่าเราจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็เขียนชื่อนั้นเซิร์ฟเวอร์นั้นไปเลยของผมเนี่ยจะเป็นเอเชีย ping น้อยนะครับ มาดูการเล่นบ้างจะมีอยู่สามการเล่นนะครับ สามการเล่นจะมี Objective นะครับ Objective คือเนี่ยให้เรา ดันรถไปเรื่อยๆก็คือดันไปเรื่อยๆหรือว่าอาจจะไป เก็บ อี เอ็ม พี มาวางระเบิดพวกนี้ก็จะมีแค่สองฝ่ายคือรุกกับรับอ่ะ ก็ถ้ารุกชั้นลุกลุกทำภารกิจได้ก็จบเกม รับต้านได้ก็จบเกมแค่นี้จบเลย อี พี ได้กันไปแต่ Exclusive Mode จะเป็นการวาง ซี โฟร์ เหมือน Counter Strike นะครับเหมือนเกมทั่วๆไปคือ ฝ่ายหนึ่งก็ต้องมาวางระเบิด อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องกัน พอวางระเบิดได้ก็ต้องมาถอนระเบิดพวกนี้ ส่วน Stopwatch ก็จะเป็นเหมือนกับ Objective แต่ว่าจะเป็น สอง รอบนะครับ ก็คือคนที่สามารถก็พอจบเกมดันแล้วฝ่ายรุกพอจบแล้วก็ต้องเป็นฝ่ายรับ ถ้าฝ่ายรุกทำเกมเชิงเกมได้ดีกว่า ตอนแรกตอนหลังที่เป็นฝ่ายรับ ฝ่ายรุกจะได้เปรียบเรื่องของเวลาของฝ่ายรุกฝั่งนั้นน่ะ เขาจะจากตอนแรกอะมันให้มา สิบ นาที เราเป็นฝ่ายรุก สิบ นาที แล้วเราทำเกมได้ค่อนข้างดีอะ แล้วเรามาเป็นฝ่ายรับ ฝ่ายรุกเขาจะเสียเปรียบเรื่องเวลา โอเคนะครับ เข้าใจกัน มาดูกันที่ สอง คือ barrack barrack นะครับ barrack นั้นจะบอกตัวละครที่เรามี skill loadout แล้วก็หน้า item แล้วก็หน้า loadout ตัวละครของเรา นี่หน้า loadout ตัวละครผมจะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ มี Spark มี Proxy แล้วก็มีคิระ เขาจะบอก skill ต่างๆนะครับ แล้วก็มีบอกการ์ดว่าเรามีการ์ดอะไรมั่งของตัวละครนี้เนี่ย เนี่ยอย่างผมสปาร์กเนี่ยสปาร์กผมมีโกหนึ่งใบ มี silver มี combat อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง มี revive กัน มี health มี health pack skill คร่าวๆนะครับ อืม ได้ แล้วก็บอกว่าเนี่ย อย่างลีโน่เนี่ย มันเป็นตัวละครฟรีนะ เล่นได้นานเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมีการเปลี่ยน loadout อีกทีหนึ่งส่วนตัวละครดำๆนี่ก็ต้องหาซื้อเอานะครับ เป็นตัวละครไม่เปิดให้เล่น สามารถซื้อเป็นเงินในเกมแล้วก็เงินดอลลาร์ได้ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็นะ ค่อนข้างราคาแพงอยู่ แล้วก็มาดู loadout loadout นี้เรามาดูการ์ดครับ ผมเรียงระดับตามความ rare เลย ส่วนมากการ์ดที่จะอยู่ rare สุดๆเนี่ยจะเป็น Special Edition นะครับ เห็นไหมมันเป็น Special Edition Special Edition จากอีเวนต์ของเกมต่างๆ ภายในเกม ถ้าเกิดไล่ระดับของการที่ว่าเรา craft การ์ดได้เนี่ยจะมีเนี่ย Combat Card เนี่ยเอ่อ Combo Card แล้วก็ Gold Card นะครับไล่ลงมาเป็น Silver Card แล้วก็เป็น Bronze Card นะครับ แล้วก็จะมี Iron Card แล้วก็ Lead Card นะครับ ไล่ลงมา ส่วนมากอะมันจะต่างกันที่ skin คือระดับสูงเนี่ย skin จะสวยเนี่ย อย่างอย่างฟินิกของผมเลยเนี่ย ฟินิกผมเนี่ยจะมี skill เอ่อโหลดเร็วนะครับ เปลี่ยนกระสุนเร็วแล้วก็เปลี่ยนปืนเร็ว แล้วก็จะช่วยเพื่อนเนี่ยจะได้เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป๊ะนะครับ เอ็ม พี ห้า ปืนพก เอ็ม ไนน์ เอ่อ Chicken Combat นะครับ แล้วมาดู bronze card ของผม bronze card ของผมอยู่ไหนวะสำหรับนี่ไง นี่ไงฟินิกเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ ต่างกันที่ skin ครับ skin สวยกว่าเฉยๆ แล้วก็เราสามารถมา trade in กับ trade up ได้นะครับ trade up ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เป็นการเหมือนแลกเปลี่ยนการ์ดแต่ว่า trade in นี่ก็คือ สมมติผมอยากจะได้ Spark เนี่ยผมอยาก เอ้ยไม่ใช่ดิพูดผิดผมขอโทษผมขอโทษ ถ้าเกิดเป็น trade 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 up now นี่ก็คือ ทำให้ระดับมันสูงขึ้น สมมติเนี่ย ผมอยากจะ up ผมอยากจะได้ไอ้ Spark ระดับ Cobble Card เนี่ย ก็ติ๊กไป ผมต้องใช้ gold card ระดับที่มันต่ำกว่า Cobble card หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เออหกใบหกใบแล้วก็เงินอีกหนึ่งหมื่นนะครับ แต่ว่าก็มันได้แค่ skin ที่สวยขึ้นแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลย แต่พอผมเล่น Spark กับ gold card ของผมมาดีอยู่แล้ว ส่วน trade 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 in ก็คือจะแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนกัน สมมติผมจะเปลี่ยน Fracture เนี่ย ผมต้องใช้ Fracture ผมต้องใช้ Fracture แล้วก็การ์ด เอ้ยเนี่ยเห็นไหมแล้วก็การ์ดอีกหนึ่งอัน แล้วก็เงินอีกสองหมื่นสี่แต่ผมไม่มีไง โอเคมาดูหน้าต่อไปเป็น full profile นะครับ Overview จะบอกหน้าตาคร่าวๆทั้งหมดเลย ก็คือเราเล่นตัวละครไหนเยอะสุด kill เท่าไหร่ assist เท่าไหร่ เล่นไปกี่นาที นะครับ แล้วก็มีตรงนี้บอก Overview ก็คือเราเล่นไปทั้งหมดกี่ที เก็บ อี พี เท่าไหร่ ยิงโดนเท่าไหร่ ยิงกระสุนไปทั้งหมดกี่เท่าไหร่ ความแม่นยำเท่าไหร่ kill เท่าไหร่ ช่วยเหลือเท่าไหร่ ช่วยเพื่อนเท่าไหร่ Health Give Up เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Ammo Give Up เท่าไหร่ แล้วอันนี้เป็นอาวุธที่เราฆ่าได้นะครับ top สามนะครับ top สามเอ่อ class top สาม merc top สามที่เราชอบเล่นประจำแล้วก็อาวุธสามชิ้นที่เราใช้ kill เยอะที่สุด มาดู merc merc เนี่ยจะเป็นการไล่นะครับ ว่าตัวไหนเราเล่นเยอะสุดของผมจะเป็น Phantom Spark ก็ไล่มาต่างคนต่างเหมือนกัน แล้วก็เป็นอาวุธอาวุธนี่อันนี้เป็นบอกชื่ออาวุธแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Q โอเค Q ก็จะดูตามเลยนะครับ เปลี่ยนหัวข้อ rank ก็จะเป็นเล่น rank แต่ผมไม่ได้เล่นไง ก็เล่นไปเรื่อย ปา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  badge นะครับจะเป็นเอ่อ เรียกว่าเรียกว่าเหรียญตาที่เราได้รับนะในแต่ละเกมนะครับ ว่าเกมเกมหนึ่งเนี่ยเราได้เหรียญตาอะไร ก็ดูกันผมได้อะไรเยอะสุดวะเนี่ย Finish him ใช้มีดจัดการ แหมได้หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยนะ มาดู store ดีกว่าครับหน้าต่อไป store ต้องขอบอกก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าที่เคยซื้อ ดี แอล ซี แล้วค่อนข้างโชคดีนะครับ เพราะว่าเกมอ่ะมันจะมี ดี แอล ซี มาให้ซึ่งเราจะได้ตัวละครค่อนข้างครบเครื่องแล้วก็เงินกับ กล่องมาเปิดเล่นนะครับ ค่อนข้างครบเครื่องในราคาเพียงแค่สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทเองอะ มาเปิดเล่นค่อนข้างครบเครื่องแต่ว่ามันไม่มีแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็นะถ้ามาดู store ก็ตามชื่อเลยร้านค้าปกติว่ามีอะไรมั่งก็สามารถซื้อเอ่อมันแบบเซตสามตัวได้นะเซตสามตัวก็จะถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาทั้งหมดเนี่ยเราได้เคสเอ่อ edit case A กับ B แล้วครับแล้วก็ได้ตัวละครมาสามตัว อ่าโอเคนะสามตัวมันนี่เหมือนกัน แล้วก็บอกว่าตัวไหนมันมาแรงตัวไหนมัน hot แล้วก็มี Arty Load Out Pack นะครับ ก็คือจ่ายหนึ่งแสนคุณได้ Arty ทั้งหมดเลย skill ปืนทุกอย่างที่มีราคาหมด work สุดอะสำหรับคนที่ว่ามีเงินเยอะอยู่แล้วอะแล้วก็มาดู bundle นะครับ bundle ก็อย่างที่บอกไป แต่ว่าลดแค่แค่สามแพ็คนะครับ ที่เหลือจะเป็นพวกแพ็คการ์ดก็หาซื้อได้ Merc ก็เป็นตัวละครนะครับ ตัวละครที่ว่าเรามีเรายังไม่มีก็ซื้อได้นะครับ เข้าไปแล้วก็กดซื้อ เคสก็เป็นกล่องนะครับ เคส นี่เป็นเคสราคาถูกสุดนะครับหนึ่งพันซื้อมาเปิดเล่นได้ <laughs> สำหรับคนรวยพอมีตังค์อันนี้จะเป็นใช้ดอลลาร์ละเริ่มเริ่มเสียตังค์ละ อันนี้พวกนี้ก็จะยิ่งเสียตังค์เยอะเข้าอีก ไม่ต่างกันมากนะ แต่ว่ามันจะได้เนี่ยครับ แค่สูงสุดเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ silver สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ gold เขาบอกได้ combat เอ้ยเขาบอกอีกห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเป็นเนี่ย อันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ lead แล้ว เห็นปะ lead iron bronze silver gold cobalt แล้วมาดู loadout โอเคสำหรับคนที่อยากซื้อแค่ใบเดียวหรือสองใบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินแสนซื้อทั้งหมด เรามาดูว่าเราชอบชอบชอบอาวุธกับ skill ไหนของตัวละครนั้นๆ ตามที่เราชอบเลย ซึ่งผมว่าปืนมันก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่มีอาวุธพิเศษอย่างคิระที่มีมีดนะครับคาตาน่ากับแพนทอมที่มีคาตาน่าก็ควรที่จะเลือก skill ที่ว่ามันได้ใช้จริงๆนะครับ แต่ว่าก็สามารถพลิกแพลงกันได้ booster ก็จะเป็นหน้าหน้าของ booster นะครับ จะมีนะครับ ตามชื่อเลย booster เก็บตังค์ปั๊บปั๊บปั๊บ Steam ดี แอล ซี อ้าวไม่มีอ่ะ ช่างมาเถอะ มีเปล่า โอเค มีอยู่นะครับ โอเค Down and Dirty Starter Pack ถือว่ามีนะใช้ได้ใช้ได้ ไม่รู้ไม่เห็นได้ป่ะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ เราคร่าวๆก็หมดไปแล้วการปรับแต่งตั้งค่าพวกนี้ก็ตามนี้เลย เราสามารถปรับแต่ง red dot ได้นะ จุดเนี่ยเป็น dot เป็น full ว่ากันไป มีปรับสีด้วย อันนี้ก็ศึกษาเอานะครับ ถ้าเกิดคุณศึกษาดีแล้ว พร้อมแล้ว ก็สามารถไปลุย Dirty ได้ทันทีเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ